นี่ครับผม สวัสดีครับผม ภัตตาคารบ้านโต้ง มื้อนี้ก็นี่แหละครับผม ย่างหนูครับผม สิกินแกงกับอิหยังก็คอยติดตามเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ย่างหนูตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ตัวบักเอฟเลย ตัวใหญ่แฮง เต็มเตาเลยครับ เอา เดี๋ยวคอยติดตามกันครับว่าสิได้กินกับอิหยังเนาะ น่าจะเป็นตำสักอย่างเลย สักอย่างนี่นะครับ บ่ตำบักหุ่งก็ตำถั่วตำหยังไปแล้วครับ คอยเบิ่งครับผม พี่น้องคอยติดตามรับชมนำกัน ถั่วครับผม ล้างจักหน่อย โอเค กินเบิดก็พอแล้วพี่น้อง บ่ต้องตำหลาย นี่ก็หลายอยู่เด้ กำเดียวก็ได้ อุ้ย โอเคครับผม ใส่แบบขวดไปเลย น้ำตาล บักนาวครับ ได้การ ไปเบิ่งหนู ได้การแฮงเนาะหนูนี่เนาะ ไหม้เบิดแล้ววะ พอดีแฮม ไปพี่น้อง เราไปเจอกันในวงเลย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการนะพี่น้อง มื้อนี้ได้ไอ้นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เอาไว้ไหนวะ ไว้นี่แหละ เอาน้ำขอไว้ ขออนุญาตไว้ลงข้างล่างครับ ไอ้ตำถั่วครับ นี่ครับ ปิ้งหนูนาครับผม โตใหญ่แฮง มาพี่น้องมา เอาไว้เทิงเนี่ย หนูก็ได้ อู้ หาง พาดออกมานี่เลย ปิ้งหนูนากับตำบักถั่วพี่น้อง มา แซ่บๆนำกัน เดี๋ยวขออนุญาตเอาข้าวเหนียว ว้าย ฮ้อน มาพี่น้องมา เอาปลามากินนำกันครับผม ภัตตาคารบ้านโต้ง กินข้าวนำกันครับ อ๋อ อันนี้ได้ต้มปลาอันเก่าครับผม ต้มปลาเก่า ข้าวเหนียวไว้นี่ นี่ได้หนูตัวใหญ่ๆเลยมาสู่พี่สู่น้อง ขอลำหางเลยก่อน ตีก่อน โอ้ บ่ได้ว่ะ เอานี่แล้วกันเนาะพี่น้องนะ นี่ครับผม มา แซ่บนำกันพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่แฮงเลย ประมาณเกือบครึ่งกิโลได้มั้ง แซ่บดี ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเหนียวซื้อมาครับ นานๆ จะได้กินหนู เขาเอิ้นหยัง ปิ้งหนูว่าติ ตำถั่วเนาะพี่น้องเนาะ ลองต้มปลาจักหน่อย ต้มปลาใส่ผักกะแยงพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดบ่เคยลอง ลองเบิ่งนะครับ แซ่บ ตอนแรกอาจจะบ่ชินนะครับ มันจะกลิ่นฉุนๆ หน่อยจักหน่อย ถ้ากินไปกินมามันอาจจะชิน ขอซดเบิ่งตำบักถั่วหน่อยนะ หายากอยู่ครับ หนูที่ตัวใหญ่แบบนี้ พอดีน้าเพิ่นไปยิงมา ได้ขอซื้อเพิ่นครับผม สามตัว สามตัวกิโลหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าเขาแล้วล่ะ มันตุ้ยบ่ได้คืออันตำบักหุ่งไหม มันต้องซดเอาไหม อ้าว หาง ก็ถ้าเป็นแบบอีสานอีสานแหน่จักหน่อยเขาก็สิมักกินครับผม แต่ถ้าเป็นคนไทยแหน่เขาสิบ่ค่อยมักกินปานใดนะ แต่อันนี้มันเป็นอาหารอีสานของเฮาเนาะ ไปหาตามท่งตามท่าครับ ตามนา เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าได้มาจากใด ที่มาของหนูนี่ครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่ง มีเวลาว่างนะครับ อื้อหือ นี่พริกบ่ แซ่บ น่องไก่ นี่พี่น้อง อื้อหือ แจ่มๆ ตุ้ยแจ่วยังไง เหมือนน่องไก่เลย แจ่วนี่ แซ่บครับพี่น้อง ปิ้งหนูนาตัวใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันครับ คลิปนี้ก็เยอะไว้เท่านี้ก่อน ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องภัตตาคารบ้านโต้งด้วยเด้อครับผม คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ขอกินข้าวกันครับ หนูใหญ่แซ่บขนาด